เมื่อสามีแอบคบเมียน้อยเด็กคิดว่าไม่มีใครรู้แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าคนที่เขาหักหลังจะวางหมากกลับได้เหนือกว่า เขาคิดว่าเมียน้อยคือรางวัลแต่กลับไม่รู้เลยว่า กรรมกำลังคืบคลานมาอย่างเงียบงัน การทรยศที่เขาทำจะย้อนกลับมาเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาล บ้านหลังเก่าที่ฉันอยู่กับสามี เงียบเย็นและวังเวงขึ้นทุกวัน เขาเปลี่ยนไป จากชายที่เคยเอาใจใส่ กลายเป็นคนเฉยชา ฉันแกล้งไม่รู้ แกล้งไม่เห็นสายตาเขาที่เริ่มเหม่อลอย กลิ่นน้ำหอมแปลกปลอม ติดเสื้อเขาทุกครั้งที่กลับบ้าน ฉันรู้ เขามีคนอื่น แต่ไม่ใช่แค่คนอื่นธรรมดา เธอเด็กกว่าฉันเกือบยี่สิบปี เธอเรียกตัวเองว่าความสุขของพี่ แต่สำหรับฉัน เธอคือเงาที่มาแย่งความรักทั้งหมดไปจากฉัน เขาไม่กลับบ้านบ่อย เขาเริ่มโกหกเรื่องงาน เขาเริ่มไม่กินข้าวฝีมือฉัน คืนหนึ่ง ฉันแอบตามเขา ภาพที่เห็น คือเขานั่งอยู่กับเด็กสาวคนนั้นในร้านหรู หัวเราะยิ้มหยอกล้อกันเหมือนไม่เคยแต่งงานกับฉันมาก่อน ฉันกลับบ้านพร้อมหัวใจที่แตกร้าว แต่น้ำตาหยุดไหลแล้ว วันต่อมา ฉันแต่งหน้าใหม่ ใส่ชุดที่เขาเคยชมว่าสวย เขามองฉันแปลก หาหะ เหมือนไม่เคยเห็นฉันในมุมนี้ ฉันยิ้มตอบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในใจฉัน คือแผนการที่ถูกวางอย่างรอบคอบ และตอนนี้ ฉันพร้อมจะปลดปล่อยมันทั้งหมด ฉันเริ่มจากสิ่งเล็ก หาหะ รวบรวมหลักฐานทุกอย่าง รูปภาพ ข้อความ บันทึกเสียง และใบเสร็จที่เขาไม่ทันสังเกตว่าทิ้งไว้ในรถ เขาไว้ใจฉันเกินไป เพราะเขาคิดว่าฉันโง่ และจะทนอยู่ตรงนี้ตลอดไป แต่เขาคิดผิด ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่ร้องไห้ทุกคืนอีกต่อไป ฉันนำหลักฐานทั้งหมดไปพบทนาย จัดการเรื่องใหญ่อย่างเงียบ หาหะ โดยที่เขาไม่ทันรู้ตัว ในขณะเดียวกัน ฉันส่งสำเนาหลักฐานทั้งหมด ให้พ่อแม่ของเขา ครอบครัวที่เคยมองฉันด้วยความเย็นชา เริ่มโทรมาหาฉัน ขอโทษแทนลูกชาย และบอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนี้ ฉันยิ้ม ไม่ใช่ด้วยความสะใจ แต่เพราะฉันเริ่มมองเห็นอิสระที่กำลังเข้ามาใกล้ เย็นวันหนึ่ง เขากลับมาบ้านพร้อมใบหน้าตึงเครียด ในมือมีจดหมายหย่า และภาพทั้งหมดที่ฉันส่งให้ เขาเงียบ ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ฉันนั่งตรงข้ามเขา ในห้องรับแขกที่เราเคยนั่งดูทีวีด้วยกัน บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาถามเสียงเบา ฉันสบตาเขา แล้วตอบว่า ตั้งแต่วันที่คุณเลือกจะโกหกฉันแต่เลือกพูดความจริงกับผู้หญิงคนนั้น เขาอึ้ง และในแววตานั้น ฉันเห็นความเสียใจ แต่ไม่ใช่เพราะเขารักฉัน แต่เพราะเขากำลังจะสูญเสียทุกอย่างที่เขาเคยคิดว่าเป็นของตาย เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก ฉันนั่งมองเขาอย่างสงบนิ่ง เหมือนคนแปลกหน้าที่ไม่มีเยื่อใย มือของเขาสั่นเล็กน้อย เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะ แล้วเอามือกุมขมับราวกับแบกรับอะไรไว้ไม่ไหว ฉันผิดไปแล้ว เขาพูดเสียงเบา ดวงตาแดงก่ำ แต่ฉันไม่สะทกสะท้าน เพราะน้ำตาของเขาไม่มีค่าอีกต่อไป ฉันเคยร้องไห้จนน้ำตาหมดตัว เคยกรีดร้องกับตัวเองในห้องน้ำ ในคืนที่เขาบอกว่ากลับดึกเพราะงานเยอะ แต่ความจริงเขาอยู่กับผู้หญิงคนนั้น ทุกเสียงหัวเราะของเธอบนสายโทรศัพท์ ทุกข้อความที่ขึ้นว่าคิดถึงนะ ฉันจดจำได้แม่นยำ เหมือนแผลที่ยังสดและเปิดอยู่ทุกวัน เขาเคยเป็นทั้งโลกของฉัน แต่ตอนนี้เขาเป็นแค่คนที่ฉันเคยรู้จัก ในขณะที่เขาพูดขอโทษซ้ำไปมา ฉันยื่นซองเอกสารอีกซองให้เขา ภายในคือสำเนาการโอนทรัพย์สิน ที่ฉันขอคืนทั้งหมดตามสิทธิ์ เขาอึ้งอีกครั้ง เพราะไม่คิดว่าฉันจะกล้าทำขนาดนี้ บ้านหลังนี้ฉันซื้อรวมกับคุณ แต่ตั้งแต่วันนี้มันจะเป็นของฉันเพียงคนเดียว เขามองฉันด้วยแววตาที่เริ่มตระหนักว่า เขากำลังสูญเสียสิ่งสำคัญไปทีละอย่าง ฉันลุกขึ้น หยิบกระเป๋า ก้าวเดินช้าๆไปที่ประตู ก่อนออกไป ฉันหันหลังกลับ และพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เธออาจจะเด็กกว่าสดใหม่กว่า แต่เธอไม่มีวันรู้จักฉันดีเท่าที่คุณเคยรู้จัก และคุณก็ไม่มีวันได้เจอใครแบบฉันอีกเลย เขานิ่ง นั่งจมอยู่กับตัวเอง เสียงประตูปิดลงช้า หาหะ เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินจากฉัน หลังจากที่ฉันปิดประตูบ้านลง เสียงในหัวเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง ฉันยืนอยู่ตรงหน้าบ้านที่เคยเป็นของเรา บ้านที่ฉันทุ่มทั้งแรงกายแรงใจสร้างรวมกับเขา แต่วันนี้มันจะเป็นที่ของฉันคนเดียว ฉันหายใจเข้าลึก รับกลิ่นหอมของดอกไม้ริมรั้ว ที่เขาไม่เคยสังเกตแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งที่ฉันดูแลมันทุกเช้า ฉันเดินไปที่รถ นั่งลงหลังพวงมาลัย มองเงาตัวเองในกระจก ผู้หญิงที่อ่อนแอคนนั้นหายไปแล้ว โทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์แปลก แต่ฉันรู้ว่าเป็นใคร พี่ครับเขาเพิ่งขอผมหย่า เสียงจากฝั่งนั้นเป็นเสียงของเด็กหนุ่ม น้องชายของหญิงสาวคนนั้น เขาร้องไห้หนักมากครับเขาไม่คิดว่าจะเสียพี่ไปจริงๆฉันยิ้มบาง หาหะ ไม่ใช่เพราะสะใจ แต่เพราะสงสาร สงสารคนที่ไม่รู้ค่าของสิ่งที่มี จนวันที่มันหายไป ฝากบอกเขาด้วยว่าฉันให้อภัย แต่ฉันไม่ลืม ฉันวางสาย มองท้องฟ้าสีเทาเข้มที่เริ่มโปรยฝน ทุกหยดกระทบกระจกหน้า เหมือนชำระล้างอดีตที่เปื้อนเลือดหัวใจ วันถัดมา ชื่อของฉันขึ้นหน้าเว็บข่าวธุรกิจ นักธุรกิจหญิงรุ่นใหม่เจ้าของกิจการอสังหาริมทรัพย์ล้าน เขานั่งดูข่าวในห้องเช่าแคบ หาหะ ที่เขากับเธอย้ายมาอยู่หลังถูกไล่ออกจากบ้าน เขาจับโทรศัพท์แน่น อยากโทรหาแต่ไม่มีสิทธิ์อีกแล้ว เมียเด็กที่เคยหัวเราะสดใส วันนี้นั่งกอดเข่าร้องไห้ เพราะรู้ว่าเขาไม่มีอะไรเหลือให้เธอแล้ว กรรมอาจมาไม่ทันที แต่มาแน่ และมาเจ็บที่สุด เพราะฉันไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากอยู่เฉยๆแล้วดูทุกอย่างพังลงต่อหน้าเขาเอง ฉันยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกบริษัท มองลงมาที่ถนนด้านล่าง แสงไฟเมืองกระพริบระยิบ เหมือนอนาคตของฉันที่เพิ่งเริ่มต้น ไม่มีเขาอีกต่อไป ไม่มีความเจ็บปวดเดิมอีกแล้ว มีแค่ฉัน และชีวิตใหม่ที่ฉันเลือกเอง ภายในห้องเช่าเก่าๆ ฝ้าเพดานมีรอยน้ำซึม ผนังเริ่มหลุดลอกเป็นแผ่น เมียเด็กนั่งกอดเข่าอยู่มุมเตียง เส้นผมยุ่งเหยิง ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ริมฝีปากสั่น ไม่มีเสียงหัวเราะสดใสแบบวันก่อน เธอหันมามองเขา ชายที่เธอเคยหลงรัก แต่ตอนนี้เธอมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความพัง พี่เคยบอกหนูว่าเขาไม่มีอะไรดี เสียงเธอสั่น แต่พี่ไม่เคยบอกว่าพี่ก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน เขาเงียบ หัวใจแน่นราวกับมีเข็มตำทุกทิศ เขาเคยทิ้งบ้าน ทิ้งผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอดทนทุกอย่าง เพื่อมาอยู่กับเด็กสาวคนนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครต้องการเขาแล้ว เขากดโทรศัพท์ ชื่อของอดีตภรรยายังอยู่ในรายชื่อ แต่เขาไม่กล้ากดโทรออก เขารู้ว่าไม่มีคำใดจะเพียงพอ เขาเดินไปที่หน้าต่างห้อง ฝนยังคงตก ถนนข้างล่างมีแต่รถวิ่งผ่าน ไม่มีใครมองขึ้นมา เขาค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้น รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กัดกินจากข้างใน ในขณะที่อีกฟากหนึ่งของเมือง หญิงสาวที่เคยเป็นภรรยา กำลังนั่งประชุมอยู่ในห้องกระจกบนตึกสูง เธอพูดอย่างมั่นใจ สายตาเฉียบคม เสียงเต็มไปด้วยอำนาจ คนรอบตัวต่างชื่นชม เธอคือแรงบันดาลใจ เธอคือสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นอย่างมีศักดิ์ศรี เมื่อเลิกงาน เธอเดินไปยังร้านกาแฟหรู หยิบหนังสือเล่มโปรดขึ้นมาอ่าน บาริสเตอร์จำเธอได้ ยิ้มให้เธออย่างนอบน้อม ขณะที่เธอยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ โทรศัพท์สั่น ข้อความจากเบอร์ที่เธอจำได้ดี ขอโทษ เธอยิ้ม ลบทิ้ง แล้วหันกลับไปอ่านหนังสือต่อ ในหัวของเธอไม่มีเขาอีกต่อไป มีเพียงบทเรียน และอนาคต และนี่แหละคือกรรมที่แท้จริง ไม่ใช่การตอบโต้ด้วยความแค้น แต่คือการอยู่ให้ได้ และมีความสุข ให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เขาทิ้งไปคือสิ่งที่ไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย ในห้องเช่าที่เงียบงัน เมียเด็กนั่งนิ่ง มือกำโทรศัพท์ไว้แน่น ข้อความจากหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเมื่อเช้า ขอบใจที่ดูแลของที่ฉันทิ้งไว้ให้ แววตาเธอเริ่มสั่น เธอเริ่มเข้าใจทุกอย่าง วันแรกที่เขาเข้าหา เขาทำเหมือนเธอคือโลกทั้งใบ แต่ตอนนี้เขาเป็นเพียงเศษซากของคนที่เคยมีอนาคต เธอจำได้ว่าเขามักจะพูดถึงอดีตภรรยาด้วยความดูถูก แต่คำพูดเหล่านั้นกลับฝังแน่นอยู่ในใจเธอ จนเธอเริ่มรู้สึกผิด เพราะวันนี้ เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เขาเริ่มดูถูกเหมือนกัน เธอลุกขึ้น หยิบกระเป๋าเสื้อผ้า เปิดลิ้นชักหยิบซองเงินที่เธอเก็บไว้จากการขายของออนไลน์ เธอเดินออกจากห้อง ปล่อยให้เขานั่งอยู่กับตัวเอง กับความเงียบที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคำพูดใด ฝั่งของอดีตภรรยา เธอกลับถึงบ้าน เปิดประตูเข้าไปอย่างมั่นใจ บ้านที่เคยมีรอยน้ำตา วันนี้อบอุ่น มีแม่อยู่ในครัว มีน้องชายกำลังอ่านหนังสือ เธอยิ้ม หันไปมองกรอบรูปแต่งงานเก่า ก่อนจะหยิบมันลง และวางรูปถ่ายของตัวเองกับครอบครัวแทน เธอเลือกจะไม่จมอยู่กับอดีต แต่สร้างอนาคตให้ตัวเองด้วยมือเปล่า โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง เบอร์เดิมโทรซ้ำ เธอมองดูหน้าจอ แต่ไม่กดรับ มือเธอแตะที่หน้าอก รู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคง เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมอดทนอยู่ใต้เงาใคร วันนี้เธอยืนอยู่กลางแสง อย่างสง่างาม และเขาก็ได้แต่ยืนมองจากเงามืด หลังจากที่อดีตภรรยาเลือกจะไม่รับสาย ชายคนนั้นเริ่มกระวนกระวาย เขาโทรซ้ำอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครตอบ จากที่เคยมั่นใจว่าเธอจะไม่มีวันไปไหน วันนี้เขาเริ่มรู้สึกกลัวจริงๆ เขาหยิบเสื้อผ้าเก่าในตู้ จะออกไปตามหาเธอ แต่เสียงจากหลังประตูทำให้เขาหยุดนิ่ง เป็นเสียงของเจ้าของห้องเช่า หมดกำหนดค่าเช่าแล้วนะครับถ้าไม่มีจ่ายต้องย้ายออกครับ เขาชะงัก หยิบกระเป๋าเงินออกมา แต่มันว่างเปล่า เมียเด็กหายไป เงินที่เคยมีหายไปพร้อมเธอ ชีวิตที่เคยมีพร้อมทุกอย่าง วันนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า เขานั่งลงบนเตียงเก่าๆห้องที่เคยดูสดใส วันนี้กลับเย็นเยียบ เขาหยิบมือถือขึ้นมา เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ของอดีตภรรยา รูปใหม่ของเธอโพสต์ขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน เธอกำลังยิ้ม อยู่กับครอบครัว กับแววตาที่เต็มไปด้วยความสุข และแคปชั่นที่เขาอ่านแล้วเหมือนถูกตบหน้า แสงของฉันไม่จำเป็นต้องสาดส่องให้ใครเห็น ขอแค่ตัวฉันไม่หลงอยู่ในเงามืดของใครอีกก็พอ เขาวางมือถือไว้ข้างตัว นั่งก้มหน้า กับน้ำตาที่หยดลงบนมือ ครั้งหนึ่ง เขาเคยมีผู้หญิงที่รักเขาสุดหัวใจ แต่เขาเลือกจะทรเยอ เพียงเพื่อความสุขชั่ววูบกับเด็กสาวที่มองเขาเป็นแค่ทางผ่าน วันนี้กรรมไล่ทันเขาแล้ว ไม่ใช่แค่เสียผู้หญิงคนนั้น แต่เขาเสียคุณค่าของตัวเองไปด้วย และไม่มีใครให้โอกาสเขาอีก เสียงรถวิ่งผ่านหน้าต่าง แต่ในใจเขา เงียบงัน ทุกอย่างจบลงแล้วจริงๆ กรรมที่เขาก่อไว้ ไม่ใช่แค่ตามสนอง แต่มันกลืนกินเขาจนหมดสิ้น เขานั่งนิ่งอยู่บนเตียงผุพัง เสียงลมหายใจของตัวเองคือสิ่งเดียวที่ได้ยิน ความเงียบในห้องบีบรัดหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินไปหน้ากระจกที่แตกร้าว ใบหน้าที่เคยมั่นใจเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เขามองตัวเอง เหมือนมองคนแปลกหน้า ผู้ชายที่เคยคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ในวันนี้ไม่มีใครเหลียวแล ไม่เหลือแม้แต่ศักดิ์ศรีที่เคยภูมิใจนักหนา เขาทรุดตัวลงข้างเตียง เอามือกุมหัว คำพูดสุดท้ายของอดีตภรรยายังก้องในหัว ในวันที่ฉันรักคุณมากที่สุด คุณกลับผลักฉันลงเหว แต่ขอบคุณนะ เพราะความเจ็บนั้น ทำให้ฉันรู้ว่าฉันรักตัวเองได้มากแค่ไหน เขารู้แล้วว่า ผู้หญิงที่เขาทิ้งไป คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต แต่วันนี้เขาไม่มีทางย้อนเวลาได้อีกแล้ว เมียเด็กที่เขาเคยคิดว่าเป็นอนาคต กลับเป็นแค่ภาพลวงตา ที่พอหมดเงินเธอก็ทิ้งเขาไว้กลางทาง โทรศัพท์ในมือสั่นขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เธอ เป็นเบอร์แปลกๆเขากดรับด้วยความหวังเล็กๆแต่เสียงจากปลายสายคือเจ้าหนี้ พรุ่งนี้ถ้าไม่จ่ายจะเอาของในห้องไปขายนะครับ ตามสัญญาที่คุณเซ็นไว้ เขานั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆจากที่เคยมีบ้าน มีครอบครัว มีคนรักที่ซื่อสัตย์ ตอนนี้แม้แต่ตัวเอง เขายังไม่เหลืออะไรให้ยึดไว้เลย หน้าต่างเปิดแง้ม ลมเย็นพัดเข้ามา กระดาษใบหนึ่งปลิวมาติดเท้าเขา เป็นสมุดเล่มเก่าที่เขาเคยใช้จดแผนธุรกิจกับภรรยา ข้อความหน้าแรกเขียนด้วยลายมือเธอ อย่าลืมว่าเราเริ่มต้นมาจากศูนย์ด้วยกัน และเราจะเติบโตไปด้วยกัน เขาหยิบสมุดขึ้นมาแนบอก สะอื้นเบาๆแต่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้ คือเผชิญหน้ากับกรรม ที่เขาสร้างไว้ด้วยน้ำมือของตัวเอง โดยไม่มีใครเคียงข้างอีกต่อไป เช้าวันถัดมา เขาเดินออกจากห้องเช่าเก่าๆที่กำลังจะถูกยึด เสื้อผ้าเก่าโทรมขาดวิ่น ไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีแม้แต่ศักดิ์ศรีให้ยึดเหนี่ยว เขาเดินเรื่อยๆไปตามถนน แววตาอ่อนแรงมองผ่านผู้คนที่เดินสวนกันไปมา ไม่มีใครจำเขาได้ ไม่มีใครสนใจว่าเขาเคยเป็นใครมาก่อน ผ่านหน้าร้านอาหารที่เขากับภรรยาเคยนั่งหัวเราะด้วยกัน บรรยากาศอบอุ่นในวันนั้นตอกย้ำความว่างเปล่าในวันนี้ เขาหยุดยืนอยู่หน้าร้าน เจ้าของร้านคนเดิมเดินออกมา แต่เพียงเห็นหน้าเขาก็เบือนสายตาหนี ไม่มีคำทักไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความเงียบที่ฟาดใส่ใจอย่างโหดร้าย เขานั่งลงที่ฟุตบาท หยิบเศษเหรียญในกระเป๋าขึ้นมานับ ไม่พอแม้แต่จะซื้อข้าวจานเดียว แล้วอยู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหลัง คุณใช่ไหม เขาหันกลับไป เป็นหญิงวัยกลางคนหน้าตาคุ้นๆฉันเคยทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านคุณ ก่อนที่คุณจะไล่ฉันออกเพราะฉันบังเอิญเห็นคุณพาเด็กคนนั้นเข้ามาในบ้าน เขานิ่งไม่พูดอะไร เธอมองเขาด้วยแววตาเวทนา แต่ก็ปนรังเกียจ วันนี้ฉันไม่ยินดีเลยที่เห็นคุณตกต่ำ แต่ฉันไม่แปลกใจเลย เพราะทุกอย่างมันคือผลของสิ่งที่คุณเลือกทำเอง เขาก้มหน้าน้ำตาไหลอย่างเงียบงัน เธอยื่นถุงข้าวให้หนึ่งถุงแล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก เขากอดถุงข้าวไว้แน่น ครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกว่ามีคนเมตตาเขา แต่ก็ปวดใจไม่ต่างกัน เพราะมันไม่ใช่คนที่เขาอยากให้เห็นค่า เขาเงยหน้ามองฟ้า ไม่มีใครอยู่ข้างเขาแล้ว แม้แต่ลูกก็ไม่เคยกลับมาหา เขาเคยมีทุกอย่าง แต่เพราะความเห็นแก่ตัวความหลงผิดและความไม่ซื่อสัตย์ วันนี้เขาจึงเหลือแค่เงาอดีต และคำว่ากรรมสนองที่เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว เสียงผู้คนยังคงเดินผ่านไปมา รถยนต์วิ่งวุ่นตามท้องถนน แต่สำหรับเขาโลกทั้งใบกลับเงียบงัน ในหัวมีเพียงเสียงสะท้อนของอดีต ภาพใบหน้าของภรรยาผู้หญิงที่เขาเคยหาว่าน่าเบื่อ ภาพลูกชายที่เขาเคยละเลย และเสียงหัวเราะของหญิงสาวคนนั้นที่หายไปพร้อมกับเงินและชีวิตเขา เขาหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าที่หน้าจอแตกร้าว เปิดดูภาพเก่าๆที่ยังเหลืออยู่ รูปครอบครัวรอยยิ้มที่แท้จริง ไม่ใช่รอยยิ้มปลอมๆที่เขาเคยได้รับจากเมียน้อย น้ำตาเริ่มไหลอีกรอบ เขารู้แล้วว่าเขาทำลายอะไรลงไป เขาทำลายสิ่งที่บริสุทธิ์เพื่อไขว่คว้าสิ่งจอมปลอม เสียงท้องร้องของเขาดังขึ้น แต่มันไม่เจ็บเท่ากับเสียงในใจที่ตะโกนว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาลุกขึ้นเดินตรงไปยังวัดใกล้ๆแม้จะไม่มีศรัทธาในวันก่อน แต่วันนี้เขาต้องการที่พึ่ง ไม่ใช่เพื่อขอให้ชีวิตกลับมา แต่เพื่อขออภัยต่อสิ่งที่เขาเคยทำ เขานั่งลงหน้าพระประธาน มือพนมไหว้น้ำตาไหลไม่หยุด เขาเอ่ยคำขอโทษ ไม่ได้ขอพรให้รวย ไม่ได้ขอให้เมียน้อยกลับมา แต่ขอให้ภรรยาและลูกจงมีความสุข ภายในใจเขาเงียบสงบลงครั้งแรกในรอบหลายปี แม้ชีวิตจะเหลือแค่ศูนย์ แต่หัวใจกลับได้เรียนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ผู้หญิงสวย ไม่ใช่เงินทอง แต่คือคนที่อยู่ข้างเรายามเราล้มและไม่เคยจากไป แต่เขากลับผลักเธอคนนั้นออกไปด้วยตัวเอง เขาคือคนที่เผาทำลายบ้านด้วยมือตัวเอง แล้ววันนี้เถ้าถ่านเหล่านั้น ก็คือเตียงที่เขาต้องนอนอยู่ตลอดชีวิต แม้จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเขาขอจบชีวิตนี้อย่างรู้ตัว รู้ว่าเขาเคยมีอะไร และเสียมันไปเพราะอะไร เสียงระฆังวัดดังขึ้น เขาเงยหน้ามองฟ้าอีกครั้ง ฟ้าที่เคยมืดมนวันนี้สว่างขึ้นเล็กน้อยในใจเขา แม้จะสายเกินไปสำหรับการกลับไป แต่มันยังไม่สายเกินไปสำหรับการชดใช้ หลายเดือนผ่านไป เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างเงียบงัน ไร้เงาเมียน้อย ไร้เสียงหัวเราะหลอกลวง มีเพียงตัวเขากับความว่างเปล่าที่เคยสร้างไว้ด้วยมือของตัวเอง วันหนึ่งเขาเดินผ่านโรงเรียนเก่า เห็นผู้หญิงคนหนึ่งจูงมือลูกชาย รอยยิ้มของเด็กชายทำให้หัวใจเขากระตุก มันคือลูกของเขาที่โตขึ้นกว่าเดิม และข้างๆคือลูกผู้หญิงที่เขาเคยผลักไส เธอมองเขาไม่กล่าวคำใด ไม่มีความโกรธไม่มีน้ำตา มีเพียงแววตานิ่งสงบ แต่ลึกลงไปเขารู้ดีว่าความเสียใจของเธอไม่เคยหายไป เขาโค้งศีรษะช้าๆไม่ใช่เพื่อขอให้ให้อภัย แต่เพื่อบอกว่าเขาสำนึกแล้ว เธอยิ้มบางๆก่อนจะหันหลังเดินจากไป พร้อมลูกชายที่ไม่แม้แต่จะจำเขาได้ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใจหนักอึ้งแต่โล่งขึ้นเล็กน้อย เพราะอย่างน้อยเธอก็มีชีวิตที่ดีขึ้น แม้จะไม่มีเขาอยู่ในนั้นก็ตาม และนั่นคือบทเรียนที่เขาไม่อาจลืมไปชั่วชีวิต ความรักที่แท้จริง เมื่อเสียไปแล้วจะไม่มีวันได้คืนกลับมาอีกเลย ทุกการทรยศ มีราคาที่ต้องชดใช้ และบางครั้งราคานั้นคือการถูกลืม